ปีนี้ฤดูร้อนเริ่มช้ากว่าปกติประมาณ 2 สัปดาห์นะคะ เพราะว่าอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวของภาวะลานีญากำลังอ่อนนั่นเองค่ะ ก็เลยเป็นสาเหตุนะคะที่ทำให้ฤดูหนาวที่ผ่านมาหนาวยาวนานแล้วก็หนาวเย็นกว่าปีก่อนๆค่ะ แต่สำหรับฤดูร้อนปี 2568 นั้นจะร้อนสุดขั้วเหมือนกับหนาวสุดขั้วหรือเปล่า วันนี้ Earth Alert มีคำตอบค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศให้บ้านเราเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการ 28 กุมภาพันธ์นี้นะคะ และคาดว่าจะสิ้นสุดประมาณกลางเดือนพฤษภาคม หลายคนก็สงสัยค่ะว่าฤดูร้อนปีนี้จะร้อนทะลุปรอทเหมือนกับปีก่อนๆหรือเปล่า หากย้อนดูสถิติอุณหภูมิสูงสุดของไทยย้อนหลังก็พบว่าอุณหภูมิสูงสุดอันดับหนึ่งเลยนะคะ สูงถึง 44.6 องศาเซลเซียส ที่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน เมื่อวันที่ 28 เมษายน 2559 และอำเภอเมืองจังหวัดตากเมื่อวันที่ 15 เมษายน 2566 ส่วนอันดับที่ 2 อุณหภูมิ 44.5 องศาเซลเซียส ที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ เมื่อวันที่ 27 เมษายน ปี 2503 และจังหวัดสุโขทัยเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม ปี 2559 และอันดับที่ 3 นะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ 44.3 องศาเซลเซียส ที่จังหวัดสุโขทัยเมื่อวันที่ 12 เมษายน ปี 2559 ค่ะ จะเห็นได้ว่าอุณหภูมิสูงสุดไม่ต่ำกว่า 43 องศาเซลเซียส และส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ในช่วงปี 2559 ปี 2562 และปี 2566 สาเหตุเป็นเพราะว่าช่วงปีดังกล่าวนั้นนะคะ อยู่ในภาวะเอลนีโญกำลังอ่อนและเอลนีโญกำลังแรง ซึ่งก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่ส่งผลให้บ้านเราและหลายพื้นที่ในโลกมีอุณหภูมิสูงกว่าปกติค่ะ ปริมาณฝนที่ตกก็ต่ำกว่าปกติด้วยเช่นกัน และผลที่ตามมานะคะ ก็คือการเกิดภัยแล้งรุนแรง ปริมาณน้ำในหลายพื้นที่นั้นไม่เพียงพอต่อการอุปโภคและบริโภค สร้างความเสียหายให้กับพื้นที่ทางการเกษตร โดยเฉพาะพื้นที่แล้งซ้ำซากนอกเขตชลประทานนั่นเองค่ะ ตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะ เรียกว่าเราอยู่ในช่วงคาบเกี่ยวระหว่างสภาวะลานิญากำลังอ่อน และสภาวะความเป็นกลางค่ะ ก็เลยทำให้ฤดูร้อนปีนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะร้อนอบอ้าว แต่ว่าภาพรวมจะไม่ร้อนจัดติดต่อกันยาวนานเหมือนกับปีก่อนๆ แล้วก็อาจจะมีฝนตกได้บ้างในบางพื้นที่ค่ะ ตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไปหลายพื้นที่จะมีอากาศร้อนอบอ้าวและแห้งนะคะ เพราะว่าความชื้นในอากาศน้อยกว่าปกติ โดยเฉพาะประเทศไทยตอนบนบริเวณภาคเหนือและภาคอีสาน อุณหภูมิจะสูงกว่าพื้นที่อื่นๆ ส่วนในเดือนเมษายนจะเป็นเดือนที่มีอากาศร้อนจัดและอบอ้าวที่สุดของปีค่ะ เพราะว่าดวงอาทิตย์แผ่รังสีตั้งฉากกับพื้นที่ของประเทศไทย ซึ่งปีนี้กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน ตาก อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก เลย หนองคาย อุดรธานี หนองบัวลำพู ขอนแก่น และชัยภูมิ มีแนวโน้มอุณหภูมิสูง 42-43 องศาเซลเซียส ส่วนทางภาคกลางและภาคตะวันออก รวมถึงชายฝั่ง มีอากาศร้อนโดยทั่วไปค่ะ บางพื้นที่อาจมีอากาศร้อนจัดเป็นบางช่วง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 40-42 องศาเซลเซียส ซึ่งในช่วงที่อากาศร้อนจัดแบบนี้นะคะ ก็ต้องระวังและเตรียมพร้อมรับมือพายุฤดูร้อน ทั้งฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกได้ในบางพื้นที่ สร้างความเสียหายให้กับชีวิตและทรัพย์สินได้สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศก็จะร้อนเกือบทั่วไป แต่ว่าจะมีฝนตกเป็นระยะระยะทำให้ช่วยคลายร้อนลงได้บ้างค่ะ อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 38-39 องศาเซลเซียส ส่วนทางภาคใต้มีอากาศร้อนหลายพื้นที่ โดยเฉพาะทางตอนบนของภาค แต่ว่าอากาศไม่ร้อนจัดเท่ากับภาคอื่นๆของไทยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่เริ่มมีฝนตกลงมามากขึ้นแต่ทางฝั่งอันดามันประมาณช่วงเดือนพฤษภาคมจะเริ่มมีฝนตกหนักและคลื่นลมแรง อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 37-39 องศาเซลเซียสค่ะ เดือนพฤษภาคมก็จะอยู่ในช่วงปลายฤดูร้อนแล้วนะคะ แล้วก็เตรียมที่จะเข้าสู่ฤดูฝนค่ะ อากาศในหลายพื้นที่จะร้อนอบอ้าว แต่ว่าก็จะคลายร้อนลงได้บ้าง เพราะว่าจะมีฝนตกสลับกันไปมาค่ะ โดยปกติแล้วช่วงปลายเดือนเมษายนถึงกลางเดือนพฤษภาคมนะคะ จะอยู่ในช่วงเปลี่ยนฤดูกาลจากฤดูร้อนเป็นฤดูฝน ลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ จะเริ่มเปลี่ยนเป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ก็เลยทำให้สภาพอากาศในช่วงนี้ค่อนข้างแปรปรวน ร้อนสลับฝนตก แต่หลังจากกลางเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ จะเริ่มเข้าสู่ฤดูฝนค่ะ ซึ่งปีนี้ก็มีการคาดการณ์ว่าฝนจะมาเร็วกว่าปกติ และปริมาณน้ำฝนมีแนวโน้มสูงกว่าค่าเฉลี่ยปกติร้อยละ10 ถึง 20แต่ถึงแม้ว่าปีนี้ฤดูร้อนอากาศจะร้อนน้อยกว่าปกติและไม่แรงมาก เนื่องจากอิทธิพลของปรากฏการณ์ลานีญากำลังอ่อนตั้งแต่ปี 2567 ลากยาวมาจนถึงต้นปี 2568 และจะสิ้นสุดลงในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยรองศาสตราจารย์ ดร.วิษณุ อัฐวานิช ผู้เชี่ยวชาญงานวิจัยด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและการเกษตรเปิดเผยว่า ปีนี้ประเทศไทยอาจจะเจอได้ทั้งลานีญาและเอลนีโญพร้อมกันค่ะโดยในช่วงครึ่งปีหลังต่อเนื่องไปจนถึงต้นปี 2569 ก็เริ่มที่จะมีสัญญาณเอลนีโญชัดเจนมากขึ้น ทำให้เดือนมิถุนายนถึงสิงหาคมปี 2568 มีการคาดการณ์ว่าปริมาณน้ำฝนจะน้อยกว่าค่าเฉลี่ยปกติ และจะเสี่ยงต่อภาวะฝนทิ้งช่วงได้ค่ะ ถึงแม้ว่าฤดูร้อนปีนี้นั้นนะคะ จะไม่ได้มีแนวโน้มร้อนรุนแรงเหมือนกับฤดูร้อนปีก่อนๆ แต่ว่าก็ประมาทไม่ได้นะคะ เพราะว่าเรากำลังอยู่ในยุคโลกเดือด ซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดสภาพอากาศเหวี่ยงสุดขั้วเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาค่ะ